ฝั่งนี้ต่อครับผมนี่ โบราณสถานครับผม ของที่ผม โอ้เข้ามาเนี่ยเย็นเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อนะครับผมว่าจะมีอะไรอีก มันจะมีน้ำหยดขึ้นมา จากข้างบนนะครับเนี่ยข้างบนนี่นะ เนี่ย น้ำไหลลงมาแล้วก็ มาลงอยู่ในนี้นะครับเนี่ยอย่างใสครับเนี่ย น้ำใสมาก สวยเลย มาดูต้นนี้ครับผมเนี่ย ต้นนี้ออกลูกนะครับผมเนี่ย กล้วยป่านะ ดูต้นครับผม
เอาไปแกงเลย แกงไป
ต้นอย่างใหญ่นะ นี่ครับ หน่อมันนะครับ
กาสลอง
โอ้ได้ลงจากรถมาอย่างเรียบร้อยนะครับผม
กราบ
วันนี้ก็รอบ 2 ครับมาย้ำรอยเดิมนะครับผมจาก3-4
มันมี โรงนอนวัด
ปีที่แล้วนะครับผม
กราบ
ตอนนั้นมา4คนครับตอนนี้ก็มาแค่
กราบ
ทีมงานแค่2คนครับ
กราบ
2คนนั้นไม่มาติดภารกิจนะครับ
ติดภารกิจซ้ำเสาครับ
นะเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับผมว่า
ติดภารกิจซ้ำเสา
จะเป็นยังไง หลังจาก 3-4 ปีไม่ได้มาครับ ว่าจะเปลี่ยนไปมากน้อยสักแค่ไหน
2 ปีมันจี
โอ้บรรยากาศดูสิครับ โอ้เหมือนธรรมชาติสร้างรังสรรค์ไหมนะครับเนี่ย
ตัดสินไงกัน
จำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กันนะฮะเนี่ย ตอนนั้นมาไม่มีนะน้ำตกนะฮะ
นี่นะที่เราไป
บรรยากาศโอเคนะครับเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศ หลังจาก3 ปีไม่ได้มาครับผมบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ โอ้ มีทั้ง นกอะไรร้องนะ อ๋อไม่ใช่ ลำโพงนะครับ ไปจะไปทางนู้นกันนะครับ มาด้านในก็จะเจอนี่แหละ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมเนี่ย นี่ นะครับ นะเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะ สร้าง ศาลานะครับอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นที่ประดิษฐานของ พระนารายณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะเนี่ย นะครับ ใช่เลยครับผม คือสถานของพระนารายณ์ครับ ทรงครุฑนะครับ โอ้สวยจริง จากไหว้ พระนารายณ์เสร็จก็เข้าฝั่งนี้ต่อครับผมนี่ โบราณสถานครับผม ของที่นี่เลยครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปข้างในครับผม โอ้เข้ามาเนี่ยเย็นเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนติดแอร์เลยข้างใน โอ้ สวยมากท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อผมว่าหลังจากที่ไม่ได้มาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะครับผม ถ้าใครที่มาเที่ยว วัด ในละแวกแถวนี้นะครับผมก็จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ พลาดไม่ได้นะครับผมทุกคนต้องมานะถือว่าเป็นจุดที่น่ามาเลยมาก บรรยากาศได้ครับที่จอดรถสวยนะครับแล้วก็ ที่วัดเนี่ยจะมีการตกแต่งในเรื่องของ วิวทิวทัศน์นะครับเข้าบรรยากาศแบบโอ้โหกลมกลืนเหมือนไปเขาใหญ่ครับผมเข้ามาแล้วเย็นเลยนะครับในถ้ำเนี่ยเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยนะ ไปเดี๋ยวไปข้างในครับ ไปข้างในนู้นนะครับผม ก็หลังองค์ประธานนะครับผมก็จะมีทางเข้าไปอีกนะ นี่ครับเข้าไปในโพรงถ้ำนะครับ เอาไปแล้วบ่ โอ้เร็วแท้ ขึ้นมาแล้วบ่ทางผีไหม ทางผีมาแล้วบ่ นี่ครับ โอ้ ภายในถ้ำก็ ลักษณะก็คือจะมี เนี่ยครับผมน้ำมันจะมีไหลซึมมาจากด้านบนนะครับผมเนี่ย นะครับตรงนี้ ก็จะมีองค์ประธานครับตรงนี้ เป็นพระพุทธชินราชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านบนเนี่ยในหินเนี่ย ก็จะมีเหมือนรูปสัญลักษณ์จะเป็นเหมือน เนี่ยครับ พระพุทธรูปอีกองค์นะที่ฝังตัวอยู่ในเนี่ยหินเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่สถานที่ขลังอีกที่หนึ่งครับผมที่ ทุกคนต้องมาลองสัมผัสดูนะครับ โอ้สวยจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ เหมือนเลยครับผมเหมือนพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งครับที่ กำลังนั่งแล้วก็ยิ้มนะครับให้กับเราอยู่นะครับเนี่ย เยี่ยมเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป ข้างล่างกันต่อนะครับผมว่าจะมีอะไรอีกนะ แต่ว่า เย็นมากครับผมเย็นไปเยือกเลยมาข้างในเนี่ย ในถ้ำน่ะ เฮ้ย ในนี้ก็มีน้ำนะครับเนี่ย ผู้ชม มันจะมีน้ำหยดขึ้นมา จากข้างบนเนี่ยครับเนี่ยข้างบนนี่นะ เนี่ย น้ำไหลลงมาแล้วก็ มาลงอยู่ในนี้นะครับเนี่ยอย่างใสครับเนี่ย น้ำใสมาก เนี่ยครับเนี่ย แหล่งที่มาของน้ำครับที่ซึมลงมานะ เนี่ยครับ ซึมมาจาก หินเลยครับเนี่ย เหมือนเป็นตาน้ำนะครับที่อยู่ในซอกหินนะครับเนี่ย สุดๆนะครับ หลังจากเราไหว้พระเสร็จนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางออกนะ ที่ ก็ข้างหน้าก็จะเจอเนี่ยพระองค์ประธานนะครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยองค์สีขาว ที่เราไหว้เมื่อสักครู่นะครับ โอ้บรรยากาศ ดีมากท่านผู้ชม สุดเลยครับ บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะ ขนาด อันนี้ก็จาก9 โมง 10 โมงแล้วนะ ครับ ข้างในก็จะมีน่าจะเป็นที่บวช เป็นจุด ของนักปฏิบัติธรรมนะครับผมที่เข้ามาศึกษามาบวชมาเรียนรู้นะครับการใช้ชีวิตของ นี่ฮะก็จะมีคนนุ่งขาวห่มขาวครับผมมาบวช มาอยู่เหมือนที่ วัดอัมพวันครับคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย
ท่านตัวจาก
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เข้าไปชมวิวนะครับผมด้านบนนะครับ
บอกว่าว่าเดี๋ยว
แต่เราเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่า คลิปนี้น่าจะไม่ขึ้นนะเพราะว่า ไม่ไหวครับมองแล้ว
สิไปขึ้นเขาต่ออยู่
ไม่ไหว
เขาอยู่ไปนั่นวะเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะครับผมไป
อะไรวะ
ตอนที่แล้วที่มาเขากำลังสร้างตรงนี้อยู่
กูหาหนู
เราก็เลยมาขึ้นอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ
นี่คือผักหวานป่า นี่ พอเราไปขึ้นมันหกยัน
นี่ก็เป็นทางสุดเท่านี้แหละมองนี่
เขาบุกขึ้นมันหก
ไปเบิ้งไหมมาแล้วไหม แต่ว่าบรรยากาศโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมวิวดีมาก ไม่ร้อนเลยนะ
ผมขึ้นมาแล้วเราก่อนเขาเลยบุกขึ้นไป
รอบก่อนเราไปทางนู้น
เขาขึ้นทั้งคุณ
ทางพุ่น
ย่าเคยคุณ
ไปสุดเลยนะครับผม
ผม
แต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะตรงนี้กำลังทำพระอุปทานอยู่
รอบที่แล้วเราแข็งแรงเราก็เดินขึ้นได้
แต่รอบนี้
รอบนี้เราแก่แล้ว
ตรงนี้เสร็จแล้ว แต่เราจะไม่เก็บตรงนี้ครับผมว่า หลังจาก ประมาณ3 ปีเนี่ย หลังจากที่ก็สร้างเสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบไหน นี่ฮะก็จะเจอเลยครับขาวๆ ครับเนี่ยองค์ประธานด้านหน้า โอ้ บัลเริ่มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผู้ชม นี่ สุดอลังการ องค์สมเด็จพระปฐม บรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะใครที่เห็นใน วิดีโอเนี่ยดูเหมือนจะเล็กนะแต่ว่าถ้ามาเห็นจริงๆครับผม องค์นี้ก็น่าจะมี4 เมตรนะครับผมความกว้างของหน้าตักนะครับน่าจะมี4 เมตรสูงก็ประมาณสัก 7 ถึง 8 เมตรนะฮะ ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่ ฮะ หลังจาก ปีนั้นนับที่มา เราไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เนี่ยสวยมาก โอ้มีแม้กระทั่งต้นกล้วยครับ สามารถไปขึ้นอยู่บนผาได้นะ โอ้โหแปลก ไปขึ้นอยู่ได้ไงขนาดเป็นหินนะเนี่ยยังไปขึ้นสร้างแล้วก็เป็น ไป เรียกอะไรอ่ะเกาะหินอยู่ได้อ่ะ เก่งนะ ธรรมชาติ นี่ก็พญาครับ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ข้างล่างนะครับผมเหมือนจะมีทางเข้าไปอีก แต่ว่า แปลกใจครับผมเนี่ย ต้นกล้วย มันไปขึ้นได้ยังไง เนี่ยไปแสมอยู่ในเนี่ยใน ซอกหินเนี่ย โอ้ เนี่ยฮะ เนี่ย หินแท้ๆ หินหวาหวา เอ้า ต้นนั้นออกผลแล้วนะผมเนี่ย มีหำออกมาแล้วนะครับเนี่ย นะ โอ้อยู่ในซอกหินด้วย โอ้สุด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 นะครับ โอ้ เจ๋วจริงนะครับ มาดูต้นนี้ครับผมเนี่ย ต้นนี้ออกลูกนะครับผมเนี่ย กล้วยป่านะ ดูต้นครับผม
เอาไปเคียงเลยแบบเลย เคียงไม่ใส่
ต้นอย่างใหญ่นะ นี่ครับ หน่อมันนะครับ
กาสลองมี
โอ้
ต้นกาสลอง
สุดๆนะครับ หลังจากเรา ไปไหว้พระองค์ประธานองค์ใหญ่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปยังวัดภูผาสูง ที่จังหวัด โคราชกันต่อนะผม อ่ะ EP นี้ก็ขอตัดไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกัน วัดข้างหน้านู้นเลยนะฮะ
โคราชบ้าน
กับ
ไปอีก100 โล
ทีมงานคุยเสียครับผม
ครับ
ในวันนี้นะ
โซเฟอร์ทำส่ง
อ่ะ โอเคครับผม
เราปวดเยี่ยวมากเลย
บ๊ายบาย
เราจะไปเยี่ยวกันนะครับทุกคนครับ
เนี่ยง่ายห้องน้ำตรงนู้นห้องนอน
นี่สั่งเลย
นี่ก็สั่งแมน
คุณเชื่อบอก
แมน
ก็สั่งนะ
สั่งน่าจะเป็นร้านขายของแล้ววะ
ไม่พูด
อ่ะอันนี้ก็เป็นประตูทางออกครับผมที่ทางเข้า ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
นี่เลย โอ้บรรยากาศเยี่ยมนะครับผม ขนาดตอนนี้ก็จะ10 โมงแล้วนะ
วัดเขาวง อยู่หน้าพระลาน
บรรยากาศก็ยังร่มรื่นอยู่เลยนะครับเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้
ไม่ใช่ครับคุณจะกินผลไม้ไหม นี่ผลไม้เชอรี่
อันนี้ถ้าอยู่แถวบ้านมันจะขึ้นตามไหมห้วยนะต้นเนี้ย
ต้นไม้กระโดนนี่
ตามห้วย
กระโดนน้ำเนี่ย
ตามห้วยตามป่าตามหลืบตามที่ตาม
กระโดนผักกระโดนนี่ดอกกระโดน
เนี่ย
ผักกระโดนน้ำนี่ผักกระโดนน้ำ ตัวนี้มันแก่แล้วมันก็เลยออกดอกออกดอกเนาะจานเนาะ
แมน
กระโดนน้
แมน
น้ำของน้ำฟัง
เอาน้ำออกก่อน
ปวดเงี้ยว แดนทางไก่เงี้ยวเลย
นี่ก็ไปวัดภูผาสูงต่อนะครับ
ลอยลูเลย อีก100 โล
อ่ะ เดี๋ยวขอตัวเอาน้ำออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปอย่างนู้นเลยฮะวัดภูผาสูงนะฮะ ในจังหวัด
แต่ลบๆนะ
นครราชสีมานะครับ
ลบๆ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 
อ่ะ